ชนาธิปสร้างประวัติศาสตร์แข้งคนแรกคว้าแชมป์คิงคัพ2รัชสมัย เจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับผมกลายเป็นนักเตะทีมชาติไทยคนแรกในประวัติศาสตร์คว้าแชมป์คิงคัพทั้งถ้วยพระราชทานรัชกาลที่ 9 ในปี 2016 และถ้วยพระราชทานในรัชกาลที่ 10 ปี 2024 นะครับโดยล่าสุดนะครับสวมปลอกแขนให้ทีมชาติไทยยิงประตูชัยชนะซีเรีย 2-1 คว้าแชมป์คิงคัพในครั้งที่ 50 ไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นการกลับมาคว้าแชมป์รายการนี้ครั้งแรกในรอบ 7 ปีนะครับผมและถือเป็นครั้งแรกที่ทีมช้างศึกได้แชมป์นอกกรุงเทพมหานครนะครับผมโดยเจชนาธิปถือว่าเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ยังเหลือจากทีมชาติไทยชุดที่ชนะจอร์แดน 2-0 และคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานคิงคัพในครั้งที่ 44 ปี 2016 นะครับผมเป็นแชมป์สมัยที่ 14ซึ่งในเกมนั้นชนาธิปได้ลงเป็นตัวจริงร่วมกับกวินธรรมสัจจานนท์นะครับผมคริสตองโดอดิศรพรหมรักษ์ธนบูรณ์เกษารัตน์แล้วก็ธีรทรบุญมาทันมงคลทศไกรประกิตดีพร้อมสรัตอยู่เย็นเกิกฤทธิ์ทวีการแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับผมในชุดทีมชาติไทยชุดนั้น